สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับผมจะมาทดสอบโปรเจคเตอร์ ยี่ห้อ Acer รุ่น EB-96W นะครับค่ำคืนนี้นะครับสำหรับสเปคเจ้า Epson EB-96W ตัวนี้นะครับความสว่าง 2,700 ลูเมน contrast ratio 2,000 ต่อ 1 ความละเอียดครับคุณผู้ชมครับความสำคัญอยู่ที่ความละเอียดนะครับตัวนี้นะครับความละเอียดนะครับระดับ WXGA เลยนะครับก็คือ 1280 คูณ 800 นะครับเหนือกว่า XGA นะครับตัวนี้คมชัดกว่า XGA ของรุ่นทั่วๆไปนะครับคุณผู้ชมครับจะคมชัดหรือไม่ชัดสักแค่ไหนเดี๋ยวสักครู่เราจะมาทดสอบกันนะครับผมให้ดูช่องต่อทางด้านหลังนะครับเยอะทีเดียวนะครับไล่ตั้งแต่ HDMI S Video AV เหลืองแดงขาวนะครับแล้วก็ VGA สำหรับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก2ช่องเลยนะครับ Audio In นะครับมี2ช่องเลย1กับ2นะครับ Audio Out มี1ช่อง Monitor Out มี1ช่องนะครับแล้วก็ USB มี2ช่องเลย Type A กับ Type B แล้วก็สายแลนสำหรับต่ออินเทอร์เน็ตนะครับคุณผู้ชมครับผมเปิดเครื่อง Standby ไว้แล้วครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับคุณผู้ชมกับเจ้า Epson EB-96W เครื่องนี้นะครับ 2,700 ลูเมนสภาพเครื่องนี้สวยงามทีเดียวครับแสงแรงกล้าทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูชั่วโมงหลอดกันนะครับคุณผู้ชมครับ ไปดูเลยครับชั่วโมงหลอดนะครับโน่นแหละครับ เดี๋ยวไปดูข้อมูลชั่วโมงหลอดกันนะครับมาดูใกล้ๆกันเลยครับ ชั่วโมงหลอดนะครับ2,200 200 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ใช้ได้ 5-6,000 ชั่วโมงนะครับเพิ่งใช้ไปแค่202 ชั่วโมงแค่นั้นเองนะครับ202 ชั่วโมง เหลืออีกตั้ง 4,000 กว่า 5,000 นะครับผู้ชมครับเอาล่ะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามา ทดสอบกันเลยครับว่า ตัวนี้สำหรับ Epson EB-96W ตัวนี้นั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับมาดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับพร้อมแล้ว ก็มาทดสอบกันเลยครับ คุณผู้ชมครับ มาทดสอบด้วยคลิปนี้กันเลยครับเริ่มต้นคลิปใหม่กันเลยครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันเลยนี่เปิดไฟเลยครับ มาดูซิว่าเปิดไฟเล่นแล้วมันจะสู้แสงได้ดีขนาดไหนครับนี่ครับเปิดไฟฉายเลยครับ เปิดไฟไว้แล้วก็ ฉายให้เห็นกันจะๆเลยครับคุณผู้ชมครับ เป็นยังไงครับตัวนี้โอ้โหคุณผู้ชม แสงสุดยอดจริงๆครับสำหรับ Epson EB-96W ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับ สุดยอดในความแจ่มสุดยอดในความสว่างนะครับคุณผู้ชมครับดูครับโอ้โหให้ดูกัน แบบจะๆเลยครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ Epson ตัวนี้ไว้ใจได้แน่นอนครับ Epson ครับ ไม่มีผิดหวังนะครับให้ดูทุกมุมเลยครับโอ้โหแล้วไปดูที่จอกันครับ ดูกันครับโอ้โห คุณผู้ชม นี่คือ โปรเจคเตอร์สำหรับฉายหนังกลางแปลงชัดๆเลยครับจริงๆตรงๆเลยครับไม่ได้อ้อมค้อมนะครับตัวนี้ นี่คือโปรเจคเตอร์สำหรับหนังกลางแปลงเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห350 นิ้วนี่ฉายได้8 เมตรเลยครับ 7-8 เมตรเลยครับในที่มืดๆนะครับ สุดยอดจริงๆของจริงต้อง Epson นะครับคุณผู้ชมครับสุดยอดเหลือเชื่อครับตัวนี้ โอ้โหสุดยอดมากครับดูภาพครับ ผมให้ดูภาพจะๆเลยครับคุณผู้ชมครับ ดูภาพไปเรื่อยๆครับเอาผมปิดเสียงเลยครับแล้วก็มาดู ภาพกันนี่ผมเปิดไฟนะครับ ทีนี้ผมจะทดสอบปิดไฟนะครับ ทดสอบปิดไฟนะครับดูครับหลังจากปิดไฟแล้ว นี่มันเครื่องฉายอะไรคุณผู้ชม ทำไมมันชัดเจนทำไมมันสว่างแบบนี้ครับ ท่านใดไม่เอาท่านใดไม่ซื้อนี่ ถือว่าพลาดนะครับงานนี้ครับคุณผู้ชมครับ ดูแสงก่อนครับ พุ่งออกมา กระจายเลยครับคุณผู้ชมครับสุดยอดจริงๆครับโอ้โห ดูครับโอ้โหมาดูมุมนี้ครับ มาดูลำแสงมุมนี้นะครับที่พุ่งออกมานะครับโอ้โห เมเจ้าประคุณเอ้ยดูครับ ดูสีเขียวกันครับโอ้โหบาดตาเหลือเกินครับ มันบาดตาบาดใจเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับเขียวเป็นเขียวแดงเป็นแดงครับโอ้โห สุดยอดจริงๆครับสำหรับเจ้า Epson EB-96W ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า Epson ตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา 6,500 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ